ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาหาของแท้นะครับผมแม่สงกรานต์นะครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกที่แม่ได้ลงคลิปนะครับแต่รับประกันเลยว่า ความแม่นนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับ FC ครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผมเด็กกว่าอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะนะครับ เอาตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านของแม่สงกรานต์นะครับผมงวดที่แล้วก็ถูกเป็นแสนนะครับ ถูกเป็นแสนจนสร้างรั้วที่บ้านได้นะครับ FC ครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับ FC เอาแนวทางของแม่จะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่
บคุณยายคร
ค
ะ
ค่ะ
ับ
รับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สัวัส
บ
ะ
ดีค่ะ
ครับ
<chuckles>
แม่สงกรานต์
เป็นนะ <clears throat>
แม่สงกรานต์ ยายสงกรานต์เนาะค่ะ
จ้ะ
ครับ
เนาะ
จ้า
ค่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสค่ะ ได้พา FC ทางบ้าน
จ้า
ได้ยินข่าว อั่น ยายเป็นผู้โชคดีเนาะค่ะ <chuckles> เป็นจั่งใด
จ้า <laughs>
อั่น เป็นฝันบ่ค่ะ คือหมานดู๋แท้ค่ะ
ค่ะๆอันฝันจ้ะ ฝัน
โอ้ เพิ่นฝัน เพิ่นมาเข้าฝัน
จ้า
ฝันจนสร้างรั้วได้เนี่ย
ฝันแม่นขนาดเลยแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวนี้
อันงวดที่แล้วนั่นก็ฝันว่าเขาเอาปลาตายมาให้3ตัว
อืม
เออ ก็ปลาตัวบักใหญ่นั่นล่ะ ตัวใหญ่ๆนั่นล่ะเอามาให้3ตัว
อืม
งวดที่ผ่านมา
ก็แค่นั้นถึงงวดที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ฝันว่าเห็นผู้หญิง
โอ้ อืม
ผู้หญิงมันมาทำลามก
อ
อื
ื
ม
ม
ทำลามกให้เบิ่งมันมาเปิดจิ๋มให้ดู
โอ
อ
เออ
้ คืรับ
ม
ก็เลยคิดว่ามันจะแม่น4 44กับ42
อืม
เท่านั้น
งวดเนี่ย
22 นี่มาจั่งใดแม่
จ้า บ่ได้มี2เด้ฝันว่าสิมี 4ก็มี
อืม
เอ้า คือยิน 42
เออ44กับ42
โอ
อืม
้
ก็เลยสอว่าเลขสองนี่มาจั่งใดซั้นเดะ
44 เอาเว้าความฝันดูแม่ฝันก่อนสิว่าตี
อา
อืม
44นี่เป็นไปมาจั่งใด
อืม
44บ่ฝันว่ามันมาเปิดจิ๋มให้ดู
อื
ครับ
ครับผม
อา
ม
เปิดจิ๋มให้ดูแล้วก็แม่ยายเลยคิดว่ามันจะเป็น44กับ42
โอ
โอ
เท่านั้นสรุปออกมาแค่นั้นค่ะ
้ตีออ้กมานี่ สรุปออกมา
คุณยายตี
ค่ะ
ว่า 44 กับ 42
ค่ะ
ครับผม
ชุดก่อนนี่ฝันว่าอั่น
เขาเอาปลาตายมาให้3ตัว
อืมตีว่าจั่งใด
อา
งวดที่แล้ว
อันก็ งวดที่แล้วก็แม่ยายก็ว่าปลาตายก็ว่ามี08 80 30 03เท่านั้นแหล้ว
โอ
โอ้ย มาตี
้
โอ้สามตัว
คักตีแม่นแท้เนาะแม่เนาะ
อา จ้า
ครับ
โอ้ อยู่บ้านนี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ค่ะ
ค่ะค่ะๆขายก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ
โอ้ ขายมาโดนแล้วบ่ค่ะนั่น
อัน อันก็ขายมาได้ปีกว่าๆแล้วล่ะ จ้ะ
อืม ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ได้จากโชคลาภคือกันบ่ค่ะ ได้จนได้เฮ็ดบ่หรือจั่งใด
ก็จักว่า เอออันเฮ็ดมาก่อนอยู่ค่อยได้โชคลาภ
โอ
จ้ะๆ
้ ค่ะ
ของ
จ้ะๆ
บัดนี้แม่ถูกฝันถึงบ้างสิล่ะจักงวดแล้วครับเนี่ยงวดก่อนๆเนี่ยฝัน
นะ ฝันก่อนก่อนกับฝันคือกัน
โอ้
ค่ะกับฝันคือกัน
ครับ
ก็แต่ตกมาใน2
อืม
เดือนนี้2 เดือนนี้อาจจะถูกฝันแม่นมานี่แต่สามงวดนี่ละงวดที่สาม
นี่งวดที่สาม
ค่ะค่ะ
โอ้
แต่แบบแม่ยายก็บ่ได้แปลไปหลายเด้แปล
ครับ
เปรยๆเท่านั้น
อืม
อืม
คิดว่าเป็นนำเจ้าที่เจ้าภูมิบ่คุณยายนี่
<chuckles> เออเป็นค่ะค่ะ
โอ้ภูมิเพิ่นดีติ
อืม
ค่ะภูมิเพิ่นดีค่ะ
เพิ่นมาปรากฏให้เห็นบ่ค่ะหรือจั่งใดหรือเข้าฝัน
ครับ
ปรากฏอยู่ค่ะแต่เป็นผู้ชาย
อืม เป็นผู้ชาย
โอ
ได้ยิน้ข่าวถูกเป็นแสนเลยนะเป็นไง
มาแบบใด
มา ค่ะค่ะถูกเป็นแสนก็ถูกค่ะ
เอาถามไปเลยครับถามประวัติของแม่ยายไปเลยครับ
อื ม
ค่ะ
มาแบบใดค่ะภูมิเจ้าที่นี่
จะพุ่มเพิ่นจะเดินผ่านหน้าบ้านไปเลยค่ะแต่จะไม่ได้พูดอะไร
โอ้ ผู้ชาย
ค่ะผู้ชาย
เห็นหรือว่าฝัน
ไม่เห็นฝันไม่ได้ฝันเห็นตัวจริงๆ
ป๊าดโธ่
ค่ะ
คุณยายบ่อั่น
ก็บ่ขนลุกบ่หยังเดะบ่ซื่อๆอยู่
เละ <laughs> โอ
ก็มีแต่ว่าเออเหมือนคนมาธรรมชาติมา
้
นั่นเฉยๆค่ะ
โอ
ป๊าดแส้ดงว่าภูมิบ้านคุณยายนี่ดีเนาะดีคัก
ค่ะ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 ดีค่ะถือว่ารับว่าดี
อื
แต่ทางช่องไกลไปไกลมานี่แต่ว่าหลังหวยออกแล้วนี่โอ๊ย
ม
คุณยายฉลอง ฉลองแบบว่าฉลอง
อืมเห็นฉลองอยู่บ่เซา
ฉลองอยู่บ่เซานะวันแทบทุกงวด
โอ
โอ้จักฉลองหยังว่าติ
้
ฉลอง <laughs> อะ
เอางวดที่อั่น แม่ยายว่าได้ยินข่าวว่าถูกสามตัวนั่น
ค่ะค่ะถึ
ฝันว่าจั่งใดแม่ยายชุดนั้น
มันชุดนั้นบ่คะ
ครับที่ว่าถูกแสนหนึ่งอะ
ฝันฝันว่า ผู้ชาย
ครับผม
เอาเด็กมาให้
เอาเด็กมาให้
ค่ะก็เลยแปลไปแม่ยายก็เลยว่าเด็ก ก็เป็นหนึ่ง เด็กก็เป็นเด็กผู้หญิงก็เป็นสี่
ครับ
ผู้ชายก็เป็นห้า
ครับผม
ยายก็เลยซื้อ541
541เข้าเต็มๆเลย
เข้าเต็มๆเลยจ้ะ
ครับ
อ่านั่นแหละ
โอ
อืม้
งวดนั้นได้รับ100,000 บาทเต็มๆได้ยิน
ค่ะ
เขาเจ้าซาเขาเจ้าลืออยู่ครับ
ค่ะ เออเพิ่นก็มา
ครับ
อืม
มาหาบ้านอยู่ล่ะไท
ครับ
แม่ยายก็มาอยู่
เลขของแม่ส่วนมากจะเข้าสามตัวมากกว่าสองเหรอครับ
ค่ะ มากค่ะมากกว่า
โอ้อันรอบนี้บ่มีสามตัวบ่
อืม
เออแต่ไม่รู้ว่าจะแปลว่ายังไงนะฝัน
ยาย
ครับ
ว่าจะเห็นผู้หญิงมานั่น
อืม จัก
มาทำลามกให้ดูแค่นั้น
มาเฮ็ดลามกให้เบิ่ง
คันแม่นจับใส่สามตัวนี่แม่ยายสิจับตัวใดครับคันแม่นมักสามตัวนี่ครับ
แม่ยายบอก
ครับ
แม่ยายถ้าแม่ยายชอบเพิ่นจะแม่ยายชอบ442
442นะครับเด้อ
442 โอ้ค่ะเพิ่นแปลแม่นเด้อ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะนี่
คิดว่านะ
4442เพราะว่ายายเราก็สื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้กัน
442
โอ
คันแม่นคนธรรม้ดานี่สิบ่เห็นตอนกลางวันนี่ตอนกลางวันนี่สิบ่เห็นคนย่างเห็นผีย่าง
ค่ะ ในราวสัก
อืม
นะครับเด้อ
ในราวสัก5 โมงกว่าๆนี่ล่ะเพิ่นเดินไปล้อมบนหลังบ้านไปค่ะ
โอ้
ครับ
เป็นผู้ชาย
โอ้
ค่ะ เป็น
442เนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับสองตัวกับ44
จ้ะ44 42แค่นี้
ครับ 42บ่หลายตัวครับ
บ่เท่านี้แหละเท่านี้แหละทุกงวดก็เท่านี้แหละ
อืม
ครับ
จ้ะเท่านี้แหละ
คุณยายบ่ให้หลายตัวครับเลขคุณยายมีส่ำนี้
อืม ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ยายฝันแม่นยายอิหยังก็ค่ะหลงชื่ออีกแล้ว
ครับ อย่าสงกรานต์
ยายสงกรานต์เนาะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะยายสงกรานต์
จ้ะ
อันนี้ก็โพ่น
เอาติดตามไว้เด้อค่ะ
ครับผมอันนี้โพ่นปลวกอิหยังแม่ยาย
ค่ะค่ะอันพวกเราขึ้นเองเด้
โอ
บ่แม่นภูมิ้ที่เพิ่นอยู่นี่บ่ยาย
อันบ่รู้ล่ะจักว่าเพิ่นสิอยู่ไสแล้ว
อืม
ครับผม
แต่ว่าเห็นโพนปลวกเราขึ้นอยู่นี่ธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
จ้ะ
แตงโมมีหยังให้ถามคุณยายบ่ครับ
ค่ะ ยิ้มเลยจ้ะยิ้มถามเลยถามคุณยาย
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
ไอ้ยิ้มผู้อยู่ใกล้เพิ่นก็สิรู้ประวัติ
แต่กี้แม่ยายเพิ่นสิอยู่ตัวผู้เดียวเดะครับห่าลางเที่ยลูกเพิ่นก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
อืมเพิ่นสิอยู่นี่ผู้เดียว
แกก็อยู่คน
โอ
ค่ะ
ค้รับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะอันนี้คืองวดนี้เป็น442เนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
มักพิเศษมักตัวใดมีพิเศษบ่ค่ะ
คิดว่า บ่มีค่ะมีเท่านี้ล่ะแต่แม่ยายทุกเทื่อมีเท่านี้ค่ะ
จัดเลย ตัดเลนเอาเนาะยาย
ค่ะค่ะแล้วแต่ค่ะ
ค่ะ
ครับคันแม่นซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แม่ยายสิดึงตัวหลายๆกว่าหมู่ระหว่าง4
งวด
44กับ42นี่ครับ
เข้ากัน
ส่ำกัน
ค่ะ
ป๊าดมักส่ำกัน
มักส่ำกัน
ครับ
อืม
คันแม่นเล่นสามตัวก็442ไปเลย
ค่ะค่ะ
ครับนี่คือคุณยาย ให้ความมั่นใจไปแล้วนะครับว่าถือว่า100%ก็ได้
ครับ
เออ
ครับผม
มั่นใจนะแม่เนาะงวดนี้
ครับผม
มั่นใจค่ะมั่นใจ
โอ
มั่น้ใจ
คิดว่านะถ้าเป็นเหมือน ทุกครั้งก็คิดว่ามั่นใจ
เพราะว่าคุณยายบ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขเฮ็ดเอา
ไม่ได้ทำสูตรทำอะไร
ค่ะเป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
ครับคือว่าเจ้าที่มาให้เลยว่าไป
ค่ะ
ว่าเจ้าภูมิเพิ่นดี
ความฝันค่ะ
อืม
ครับผม
ความฝัน อืม
ครับ
ครับเป็นน่าเหลือเชื่อเดะครับ
ครับผม
ครับคันคนธรรมดาก็บ่สามารถที่เห็นสิ่งลี้ลับได้สิย่างยามกลางวันแสกๆ
<laughs> อาค่ะ
ครับผม
อืม
โอ
แต่
้ ยายเห็นกลางเว็นเลยบ่จ้ะโอ้
5 โมงแลง 5 โมงแลง้ค่ะ
โอ เป็นผู้ชายร่างใหญ่บ่แม่ยาย
ก็เป็นคนแก่แล้วค่ะ
คนแก่แล้ว
จ้ะ
อืม
แต่แต่งตัวน่ะบ่ภูมิฐานหรอกเหมือนกับมซเหมือนกับบ้านเรานั่นแหละ
อื ม ครับผม
ชาวบ้านนั่นแหละ
ครับโอ
อืม
ค่ะแต่ก็เดินรอบข้างนี่เดินไปจากนี่แหละเออเดินไปนู่นไป
้ โอ้
สงสัยจะไปเข้าข้างใน
โอ้
ครับข้างในมันก็เป็นป่าใหญ่เนาะครับเนาะเป็น
ป่าค่ะ
ค่ะบริเวณนี้ก็เป็นป่าค่ะ
ป่าลึก ครับ
จ้ะจ้ะจ้ะบริเวณเป็นป่าค่ะ
ครับ เพราะว่าด้านในแต่ยิมอะแต่
แต่บ่มีหยังดอกบ่มีว่ามา
ครับ
อืมค่ะ
สร้างความเดือดร้อนเดือดหยังให้ดอก
เพราะว่านี้ก็เป็นถนนเนาะแม่เนาะนี่เนาะครับคุณยายถนนไป
ค่ะค่ะ
เพราะว่าตรง
จ้ะ
สุดพุ่นเดะ
นี้มันก็เป็นทางเที่ยวแต่มันเป็นทางเก่าเนาะบ่
ครับ
ค่ะค่ะ
มีคนเที่ยวค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ยิ้มอยู่มาอยู่ใหม่ๆกับแตงโมใหม่ๆยิ้มก็ไปเอาเลขอยู่นั่นแหละครับเอาทำที่อยู่หัวสวนครับมันเป็น
ค่ะ เออ
อืม
ต้นไม้ใหญ่อยู่หั่น
เออเอออาจเป็นไปได้
ครับว่า สมัยพ่อเฒ่า
อา
ครับ
อาจเป็นไปได้
อืม
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็เจ้ามีที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเพิ่นอยู่นี่
โอ้
จ้ะ
อาจสิแม่นภูมิเจ้าที่ผู้
ครับ
ค่ะ
ครับผมโอ
เดียวกันเนาะค่ะ
จ้ะ
้ก็ถือว่าเป็นบุญของแม่ยาย
ที่มาให้โชคยายค่ะ
จ้ะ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 
ครับ แต่ว่าก็เพิ่นก็ถือเลขดีนำอีหลีครับ
ซื้อค่ะ
โอ้ครับ
จ้ะ
มื้อนี้ก็มีโอกาสพอดี
ครับ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าโอ้งวดนี้ผู้ใดติดตามก็ตามเด้อครับ เด้อคิดว่าบ่พลาดเนาะแม่ยายเนาะ
ย้ำตัวเลขของยายก็ 442
ก็คิดว่าอย่างนั้นล่ะ
ครับผม
อืมแต่
ครับ
ค่ะคิดว่า
อืม
แต่ก็ไม่มั่นใจมากหรอกจ้ะ
ถ้าจับสามตัวก็คือ442
อืม จ้ะ
ถ้าสิตัดเลนก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ
ครับผม
บ่
44กับ42ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้ร้านคุณยายเฮ็ดอยู่นี่ครับ
จ้ะ
ก็มีขายหยังแหน่ครับบัดนี้
มีขายอาหารตามสั่งค่ะ
อาหารตามสั่งครับผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะมาได้
ค่ะ ค่ะ แล้วขายน้ำ
ครับน้ำปั่นบ่ว่ากระป๋องกาแฟมีครบเบิดนะครับเด้อหน้าที่ดูแลให้อย่างเดียว
น้ำปั่น กาแฟมีหมด
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่สงกรานต์นะครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อแม่ยายที่ให้แนวทาง
ยายฝันแม่นนะครับ
ที่ลูกหลานครับ
เจ้าที่มาบอกนะครับเข้าทุกงวดส่วนมากจะเข้า3ตัว นะครับ FC ครับ นะครับ442นะครับ44กับ42นะครับผม เป็นตัวเลขของแม่สงกรานต์นะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC ครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับ FC 44 กับ 42 หยิบฉวยลอตเตอรี่ไว้นะครับ